จะ มาสอนทำปืนใหญ่ ยิง2นัดนะครับโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยเดี๋ยว ผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอเค ขั้นแรกบล็อกอะไรก็ได้ที่คุณใช้แต่ผมจะเป็น บล็อก obsidian แล้วกันเนาะ obsidian แล้วก็ ถ้าต้องการอีกอะ obsidian TNT redstone ทั้งนะครับ สวิตช์แล้วก็ อะไร รีอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่ไม่ใช่รีนะฮะ โอเคต่อไปก็นี่ stone slab ข้างที่หนึ่งครับวาง1 2 3แล้วแต่คุณจะชอบอ่ะ1 2โอเคนี่ครับนี่วางนี้ก่อน อีก3ช่องเลยลูกป่ะ โอเคนะครับเนี่ย แล้วก็วางตรงช่องนี้นะฮะ วางตามใจที่คุณชอบเลย นะก็ถ้าแรงต้องการเยอะน้ำเยอะหน่อยนะฮะ โอเค แล้วแต่คุณชอบแล้วก็วางสแลบนะฮะเหมือน ปืนใหญ่ธรรมดานะฮะ มาซ้อนกันต่อไปก็ อันที่สองนะครับตรงนี้ที่จะวาง TNT นะฮะ วางแบบนี้ นะฮะโอเคแล้วก็ต่อไปขั้นตอนวางเลสโตน1 2 3 4 5ฮะ1 2 3 4 5โอเคมาก็วางต่อมาเรื่อยๆนะฮะ ต่อมาเรื่อยๆแล้วผมก็ลองดู มาสวิตช์ไว้นะฮะ ต่อไปก็ให้แนะนำนะครับ ต่อไปก็นี่ครับต่อ redstone มา ต่อมา วางงี้วางงี้ วางงี้งี้นะฮะ วาง redstone ไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็เปิด ปุ๊บอันนี้จะวางเว้นเดี๋ยว นะครับวางเว้นเรื่อยวางเว้นไปก่อนนะแล้วก็ใส่ dropper นั่นเอง ว่าผิดหรือเปล่าโอเคถูกหมดนะ วางต่อไปเรื่อยๆนะอ้าวเป็นไรวะ วางก็ได้นะโอเค ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ให้รูปร่างแบบนี้แบบนี้นะครับ อุ้ย ผมให้วางก่อนเฉยๆแล้วก็เอา อันนี้มาฮะ อุ้ยกดผิด ฮะวางกันทั้งหมดนะฮะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มันแบบเป็นรอยตัดงี้ขุดมา วาง สีครับ สีให้หมด แค่นี้นะ ทุบ ทุบนะ ก็วางไปเรื่อยๆแล้วแต่คุณจะชอบว่า คุณเอาแรงขนาดไหน เอาประมาณขนาดนี้พอนะครับเพราะว่าความยาวมันจะพอดีกัน ทำตามผมก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ทำเอาดิวิเซอร์มาโอ้ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกอะไรไม่รู้นะ อ๋อผมลืมไปบอกแล้ว 0.14 นะครับ 0.14 นะครับ เท่านั้นด้วยโอ๊ยไม่ใช่นี่หว่า ก็ 0.14 0. อะไรก็ได้แต่ขอให้มันมีอันเนี้ยเดี๋ยว อันนี้เจ้าผมอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ครับเราเตรียมกดกันเลย นะครับ มาดูกัน ตู้นะจะออกไป2นัดนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนัดหนึ่ง คลิปนี้มันอาจจะสั้นหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค อีกสักนัดนะ ไปไกลมากนะฮะดูว่าถ้าบินตามฮะ ตุ้มละประมาณตรงนี้ ไกลมากครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย